ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้เป็นวันที่ สิบห้า เป็นวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาหกเจ็ดนะครับ มาดูทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุ เข้าปีที่สองนะครับ เข้าปีที่สอง ถึงช่วง เมษายนนี้ก็จะครบสองปีนะครับ สูงประมาณสักสองเมตรประมาณนี้ แต่พอในช่วงเติมเสริมเติมนะครับ อาหารให้เขานะครับ ทั้งอาหารทางใบและอาหารทาง รากนะครับ ก็ดูค่อนข้างที่จะ ถอดยอดได้ดีมากเลยนะครับ ยอดยาวขึ้น คือก่อนหน้านี้ผมใช้หกสามสามนะครับ ยอดมันจะสั้น แต่พอปรับเปลี่ยน นะครับ มาใช้สูตรปุ๋ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าสูตรปุ๋ยสูตรนี้สูตรอะไรก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ผมใช้สูตรนี้ครับ นูโปครอปพลัสนะครับสิบสองสามสาม ถามว่าทำไมจึงใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมี อินทรีย์วัตถุสิบ นะครับสิบ มีอยู่สิบแล้วก็ยังบวก ในเรื่องของ อะมิโนด้วยนะครับเขาบวกอะมิโนมาให้บวกอะมิโน บวก ฮิวมิกฟูวิก แล้วก็บวกในเรื่องของ ไตโคโดมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่โอเคมากก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ตามยอดที่ให้ดูนะครับ ก็ยอดแทงได้ดีมาก ลองลองใช้ดูนะครับ ลองใช้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ให้สังเกตดูเหมือนกับ ฉลากตัวนี้จะไม่ไม่ ในใน Shopee ใน Lazada ผมดูนะครับ เพื่อนสมาชิก บางถุงบางถุงมันจะมีสีเขียวๆตัวนี้ครับ ที่เป็นแถบเนี่ย แหลมๆนี่เห็นไหมครับ บางบางร้านนะครับ แถบแหลมๆตัวนี้ไม่มีผมก็งงเลยครับ อันไหนมันเป็นของแท้กันแน่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกเอาที่ว่าแถบ มีแถบ เขียวๆแหลมๆตัวนี้นะครับ แต่พอไปดูอีกร้านหนึ่งก็เป็นยี่ห้อเดียวกันสูตรเดียวกันนะครับ มีตัว ตุ๊กตานี่เหมือนกันนะครับ มีตัวการ์ตูนเหมือนกัน แต่แถบตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็มีแถบเขียวใหญ่อย่างเดียว ครับ ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ ผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นของบริษัทที่เชื่อถือได้นะครับ เชื่อถือได้อยู่เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ เป็นอินทรีย์เคมี ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ตอบโจทย์ได้นะครับ หลายๆต้น แม้แต่ต้นนี้ผมก็ โยนข้างๆเข่ง ดูสภาพใบเขายังไม่ถอดเนื่องจากว่าใบเขาเพิ่งเป็นใบเพนะครับ เข้าสู่เพติดแก่นะครับ เพติดแก่ แต่ดูลักษณะ ใบก็ เขียว สดใส มันหนาดีอยู่นะครับ นั่นคือในเรื่องของอาหารทางดินนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเพื่อนสมาชิกที่ที่ผมจะแชร์แต่บังเอิญว่าผมไม่ได้เอาถุงมาด้วยนะครับ เป็นในเรื่องของ ฮิวมัสแม่เมาะนะครับเป็นสารที่ปลด ปล่อยธาตุอาหารช่วยปลด ปล่อยธาตุธาตุฟอสฟอรัสที่อยู่ในดินนะครับผมก็ใส่สำหรับต้นนี้ผมใส่หนึ่งกำมือนะครับเป็นฮิวมัสแม่เมาะเดี๋ยวผมจะขึ้นฉลากให้ดูก็แล้วกันนะครับก็มีแค่สองอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมดูนะครับมีแค่ สองอย่างนี้ทางดินนะครับมีประมาณเท่านี้ที่เหลือก็จะเป็น ในเรื่องของฉีดยาเพลี้ยยาแมลงแล้วก็สาหร่ายอะมิโนนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับยอดก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีอยู่นะครับสาหร่ายอะมิโนขาดไม่ได้นะครับถ้าเป็นยอดอย่างนี้นะครับยอดอย่างนี้ขาดไม่ได้ นะครับใบดาบ อยากให้ใบดาบยาวๆต้องต้องต้องฉีดนะครับถ้าไม่ฉีดเนี่ยใบมันจะ เล็กใบมันจะสั้นใบมันจะแคบนะครับต้องต้องฉีดสาหร่ายอะมิโน นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นฉลากให้ผมก็ว่ายี่ห้อนี้ก็ตอบโจทย์ดีอยู่ นะครับแต่ท่านมียี่ห้ออื่นก็ฉีดได้นะครับขอให้เป็นสาหร่ายอะมิโนนะครับเนี่ยใบดาบผมชอบใบดาบมัน ใบดาบยาวแล้วก็ยืดค่อนข้างยืดได้ดีนะครับในช่วงนี้ ส่วนในทางใบนะครับก็ ผมใช้ฮิวมิกนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับฮิวมิกฟูวิกหนึ่งช้อนโต๊ะละลายน้ำเพื่อปรับค่าน้ำนะครับ เขาบอกว่าฮิวมิก ฟูวิกเนี่ยสามารถที่จะปรับค่า พี เอช ของน้ำได้นะครับก็เลยใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำยี่สิบลิตรนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็น สาหร่ายอะมิโนนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็น ยา ฟิโพนิลนะครับ หรือยาเพลี้ยยาแมลงนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะครับ จะเป็น แลมด้าไซฮาลูทีน ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยาลามีแค่นี้นะครับใส่สารจับใบสักหนึ่งซีซีก็จะพอดีนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ก็มันจะมีน้ำค้างเห็นไหมครับตอนเดี๋ยวเช้ามันจะมีน้ำค้างอยู่ครับ มันจะมีน้ำค้างอยู่เปียกอยู่นะครับ เปียกอยู่ เพราะฉะนั้นยาลานี่ขาดไม่ได้นะครับถ้าหลังที่หลังที่ผมฉีดยาลาแล้วเนี่ยผมดูพวกกิ่งก้านมันจะสะอาดนะครับ ลำต้นมันก็จะแห้ง ดูหน้าใบมันก็จะโอเคนะครับ ก็ฉีดใส่ไม่มากนะครับ ใส่ไม่มาก พอฉีดแล้วพวกหน้าใบพวกกิ่งก้านลำต้นน่ะคือมันจะไม่ดำไม่คล้ำนะครับมันจะสะอาดมันจะแตกปีแตกลายงาเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกมันจะแตกประมาณนี้คือมันจะขยายเซลล์ได้ดีนะครับมันไม่มีเชื้อราไปเกาะไปจับไปกินนะครับมันก็จะทำให้กิ่งก้านทุเรียนนั้นสมบูรณ์ขยายเซลล์ออกได้ดีนะครับลำต้นมันไม่แคระแกนนะครับแล้วกิ่งมันก็จะยืด ถ้าเป็นยอดยาวๆนี้มันอยู่ที่ไนโตรเจนสูงนะครับถ้าหกสามสามมันจะไม่ยาวเท่านี้นะครับหกสามสามจะไม่ยาวเท่านี้นะครับมันก็จะ ใบก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นสิบสอง สาม สามผมก็เลยใช้สูตรนี้รู้สึกว่ามันแทงได้ดีแล้วก็ใบยาวใบหนา นะครับใบใหญ่ก็ก็ทำให้ รักษาใบได้ดีนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับยอดนี้แหละน่าจะเป็นยอดที่สู้หนาวได้นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้พอมันใบเพใบแก่เต็มที่นะครับ ฤดูหนาวก็น่าจะมาพอดีนะครับประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนตุลา เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาน่าจะเริ่มหนาวแล้วนะครับก็ ก็โอเคอยู่นะครับตอบโจทย์ส่วนส่วนสำหรับต้นเล็กๆนี้ผมจะพยายามขยับขยับได้อีกสักใบหนึ่งสักอีกสิบห้าวันเนี่ยเห็นมันตั้งเขี้ยวขึ้นมาแล้วนี่ครับเนี่ยตั้งเขี้ยวขึ้นมาแล้วเล็กๆเนี่ย มันตั้งเขี้ยวขึ้นมาแล้ว ใบก็ถือว่าโอเคอยู่ที่ไปปลายก็ตั้งเขี้ยวนะครับตั้งเขี้ยวอยู่ ก็น่าจะได้อีกสัก ยอดใบหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอีกหนึ่งเดือนนะครับอีกหนึ่งเดือนเดือนพฤศจิกานะครับใบอ่อนใบเพก็น่าจะพอดีนะครับก็จะลงรอบเข้าพอดีก็สู้หนาวได้พอดีก็ฉีดซิ่งให้เขาเพื่อสู้หนาวนะครับได้อีกหนึ่งยอดใบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับคราวนี้ก็ปล่อยยาวเลยนะครับปล่อยยาวไปจนถึงเดือนกุมภามีนาก็หายหนาว ก็ทำรอบใบใหม่ประมาณนี้ครับสำหรับเช้านี้ก็มาแชร์เล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งที่พอหลังจากฉีดยา ไปแล้วหลังจากที่ให้ อาหารทางดินไปแล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์ก็เห็นข้อ ข้อแตกต่างนะครับแล้วก็ตอบรับแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีก็เลยมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิก เพื่อ ลองใช้ดูนะครับก็คงฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ